เราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าเราเข้าสู่วัยทองแล้วนะคะ อันดับแรกนะ คุณต้องรู้ก่อนว่าวัยทองคุณสามารถเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายทั้งหลายค่ะ คุณผู้ชายเป็นวัยทองได้นะคะ แล้วก็อันดับแรกเลยนะคะ คือคุณมีอายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าบางคนที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ อาจจะเริ่มเป็นตั้งแต่อายุยังไม่ สี่สิบห้า เลยด้วยซ้ำนะคะ สอง ตื่นกลางดึกบ่อยมากและนอนไม่ค่อยจะหลับเริ่มกระวนกระวายกระสับกระส่าย สาม หงุดหงิดง่ายเหลือเกิน เรื่องไม่เป็นเรื่องฉันก็หงุดหงิดนะคะ ก็คืออารมณ์เหวี่ยงวีนขึ้นลงได้ง่ายๆนั่นเอง สี่ รู้สึกสะบัดร้อนสะบัดหนาวหมายความว่าคนอื่นรู้สึกอากาศปกติ แต่ทำไมฉันรู้สึกหนาว เดี๋ยวฉันก็ร้อน เดี๋ยวฉันก็หนาว เดี๋ยวฉันก็ร้อนแบบนี้นะคะ อาการสะบัดร้อนสะบัดหนาวเนาะ ห้า ก็คือถ้าเกิดสาวๆเนี่ยก็คือว่าประจำเดือนเริ่มจะไม่มาทุกเดือนละ ก็อาจจะแบบ สาม เดือนมาที เดือนเว้นเดือน แล้วแต่คนบางคน ห้า เดือนมาทีแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือสัญญาณเตือนง่ายๆของสาวๆนะ หก ผิวแห้งแล้วก็คัน ตามเนื้อตามตัวโดยที่แบบ อะไรก็เอาไม่อยู่ ทาครีมหาหมอนึกว่าเป็นอะไรแล้ว อะไรก็เอาไม่อยู่ทั้งนั้นนะคะ สาเหตุของผิวแห้งแล้วคันนะคะ และสิ่งสุดท้ายนั่นก็คือว่าสำหรับสาวๆ แล้วก็คุณหนุ่มๆนะคะ สมรรถภาพทางเพศเริ่มลดลงแล้วค่ะ สาวๆช่องคลอดก็เริ่มที่จะแห้งนะคะ นี่คือสาเหตุว่าคุณกำลังเข้าสู่วัยทอง หรือฮอร์โมนในร่างกายของคุณทำงานไม่ปกตินั่นเอง แต่วันนี้ทุกอย่างจะจบลงนะคะ ด้วย Empress ของสูตร Balance ตัวนี้เลยนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยปรับฮอร์โมนให้สมดุลในร่างกาย ช่วยฟื้นฟูบำรุงดูแลภายในของเรานะคะ คุณจะไม่รู้สึกอาการของวัยทองอีกต่อไป เพียงทานวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูล เช้าหรือก่อนนอนเท่านั้น ตอนนี้มีโปร หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีค่าจัดส่งค่ะ